อันนี้หนักสุดใช่ไหมครับโอเค
อันนี้แหละชัวร์เนี้ยอันเนี้ยชัวร์แน่นอน
ไปเลยไปเลยเดินไป แกะเลย เราเพิ่งเติมบล็อกใหม่นะครับ
อืม
หนักที่สุด
หนักที่สุด ตัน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 
ปูซอก
เฮ้ย
อะไร
นี่
เฮ้ย
นี
นี่่เพิ่งแกะบล็อกใหม่เติมนะครับเมื่อกี้ครับนี่ครับ ก็
นี่เลยนี่เลย
โอ้โห จะต้องเปิดโชว์หน่อยว่าเฮ้ยมันหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
โอ้ใหญ่มาก
เฮ้ยทำไม secret ร้านเราออกบ่อยมากเลยอ่ะ
แน่นอนแน่นอน
ปึ๊บ โอ้โห
โอ้ เครื่องสัก
เวอร์มาก
เยอะมากเลยสมบัติ้
โอ
คลังแสง
โหแสบตาดูหน้าดูหน้าอุ้ย
มีจานด้วย
นี่มีคนมาดูด้วยครับนี่โอ้โห บอกแล้วว่า secret จริงๆด้วยใช่ครับพี่
มีหนังสือ นี่โอ้โหสมบัติเยอะมาก
โอ้ เนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาแล้วเราเก็บไม่ได้ มันใช่มันเยอะเกินไป
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนมีลูกค้ามาพอดีครับก็ขอปิดคลิปครับครับสวัสดีครับ
เงินอยู่แค่นี้สมบัติ